สวัสดีครับ
หรือเราไปไหน
เราจะไปนครนายกแต่นี่เราแวะเข้ามาบ้านเพื่อนสุดที่รักเราก่อนมายืมของไปแคมป์ไปแคมป์ยังไม่มีของเลยต้องมายืมเพื่อนแต่เพื่อนผมจะไปทำเรื่องฝึกงานละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แต่ไม่ได้ไปด้วยกันหรอกเจอกันเดินทางปลอดภัยตอนแรกนะฮะ <coughs> ตอนแรกเรานัดกันประมาณ แปดโมง แปดโมงแต่ตอนเนี้ยประมาณ นี่ดูดูเวลา สิบโมงยี่สิบกว่าเราเพิ่งจะเริ่มออกเดินทางเท่านั้นจะถึงนครนายกกี่โมงเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเก็บภาพอินเสิร์ตระหว่างทางเดี๋ยวเจอกันที่นู่นเลยไป
ดูอย่าเหมือนฟ้าแลบเลย
รอ
ฟ้าแลบฟ้าแลบใช่ป่ะ
เออ หนึ่งสองสามอ่ะ
เหมือนฝนตก
หาวเลย
เอาละ อ่าคล้ายครับยังหาไม่เสร็จ
มา เราตอนนี้เราใกล้ถึงที่พักแล้ว แต่แม่งเป็นการเดินทางมานครนายกที่โคตรโคตรนานเราอย่างที่บอกเราออกตอนไหนสิบโมงกว่าๆใช่ไหม
สิบโมง
ไอ้เหี้ยบ่ายโมงครึ่งจะบ่ายสองอยู่แล้ว ยังไม่ถึงที่เลย แม่งไม่ใช่ว่ารถติดหรือแม่งไกลนะ
มันติดที่คนเลย
เออติดที่พวกกูเลยแหละ
เดี๋ยวด้วยฝนจะตกแล้วเพราะเดี๋ยวเราต้องรีบแล้ว
ต้องแวะแมคโครก่อนเดี๋ยวมาซื้อของเข้าไปข้างใน
ตุนกระเบียงก่อน
แต่แต่จริงๆที่พักเราก็ไม่ไกลขับไปประมาณแปดเก้าโลนะ
เออใช่
มึงดูมาหรอ
ประมาณประมาณใช้ความประมาณเอา
โอเคไปไปดูข้างในกันว่าเราไปซื้ออะไร
ใช้ความรู้สึกในการขับ
ร้อย หลังจากออกเอ้ยหลังจากเข้าแมคโคร ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมตอนแรกดูซึมๆขับรถมานานเหนื่อยตอนนี้ดีละ นี่คือมูลค่าความเสียหายทั้งหมดนะฮะตอนแรกเราทายราคาไปกันห้าหกพันแต่สุดท้ายเช็คบิลออกมาจริงที่สองพันกว่าบาท
สองพันแปด
ทำไมเราถึงไม่เก็บภาพในแมคโครมาครับ
เออใช่ก็เขาห้ามถ่ายนะในแมคโคร
พี่ครับข้าวสารไว้ไหนพี่
อ่ะ
ข้าวสารไว้ไหนพี่
ทางนู้นเลยน้อง
โอเคครับ
ล็อกแปด
ครับครับเดี๋ยวผม
เออคือที่เราไม่เก็บภาพในแมคโครเขาไม่อนุญาตให้นำไปอ่านำไปถ่ายนะฮะภาพหรือวิดีโอก็ตาม ตอนแรกโดนโดนล็อกคอไปแล้วอย่างนี้เลย เราเดินมาแบบพนักงานจับคอตาย
ไม่เขาดัดคอให้เราปวดปวดไหล่ปวดคอ
อ๋อเขาแบบน้องน้องรับนวดไหลไหม
พี่ครับหมูยอไว้ไหนพี่
ล็อกสองล็อกสองทางนู้นน้อง แล้วก็นะฮะ ก็ อย่างที่บอกไปข้างในข้างในถ่ายไม่ได้
กูต้องถือกล้องลอยมอเล่นเย็นล็อกสามเนี่ย
นั่นแหละเขาไม่ให้ถ่ายแล้วก็ไม่ถ่ายนะครับ มันไม่ได้เป็นอะไรแล้ว แต่บอกเลยว่าถ้าถ่ายแล้วนั่งดูคลิปข้างในจริงๆคลิปแม่งแม่งจบตั้งแต่แมคโครแล้วห้าคืนคืน คลิปแม่งจบตั้งแต่แมคโครแล้ว ไอเด็กใหม่นะอ๋อนี่ล็อกสิบเจ็ดตรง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 ไปเลี้ยวขวานะถ้าถ้าถ้าเจอสะพานจะมียามอยู่คนหนึ่ง
เฮ้ย กูเริ่มไม่โอเคกับมึงแล้วไอ้เหี้ย
ดูตัวนี้มันเรียกกล้องดิ
นั่นแหละไม่มีอะไรแล้ว
ถ่ายหน้ากว่าแล้วเหี้ย
ล็อกมา
A few moments later.
สวัสดีครับ
ไม่เดี๋ยวนะเราอยู่ที่ไหน
นครนายก
โกแคมป์โกแคมป์
โกแคมป์รีสอร์ทจังหวัดนครนายกมีอำเภอ ยังไม่ทัน
ใจเหี้ย
อ้าวสวัสดีครับผมเฮ้ยเราอยู่ที่จังหวัด
เร็วเร็วเร็ว
เปิดคลิปไม่เกรงใจ
อยู่ที่ไหนครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอเควันนี้พวกเราอยู่กันที่
วุ่นวาย
จังหวัดนครนายกนะครับ เราอยู่กันสถานที่ชื่ออะไร
อ่า
โกแก่ครับ โกแคมป์โกแคมป์ครับโกแคมป์รีสอร์ทครับ
เขาไม่ได้จ่ายนะ เขาไม่ได้จ่ายนะ
อ้าว
เอ้า
วันนี้เราอยู่ที่
อืม
แม่งถามกูกลับ
เหี้ยมาคุยกับกูเลยดิเหี้ย
สรุปแม่งถามกูกลับโอเควันนี้เราอยู่กันที่โกแคมป์
ใช่
รีสอร์ท
ใช่
ใช่แล้วโกแคมป์รีสอร์ท
ชื่ออย่างนี้ใช่ไหม โกแคมป์รีสอร์ทครับผมโอ
อืม
เฮ้ย
เค
ครับผม
ครับบัว
ใช่ครับ
แอคอยู่นั่นแหละตัวนี้
เอาก็อยากเล่นด้วย
ยืนยืนยืนพิงยืนยืนยืนพิงก็
ไม่ไม่ไม่เล่นกับกูเลยเออ
อ่ะ
ครับผม
ตัวไหลเหรอ
ไหลไปนี่ไหลไปนู่น
แต่กูเนี่ยตัวไหลตัวไหลมาอยู่นี่แล้วเนี่ยกูเนี่ย
ไหลออกไปเลย
โอเคเราก็มาถึงสถานที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะโอเคครับหลังจากที่เราออกเดินทางกันตั้งแต่สิบโมงนะฮะสิบโมงกว่าๆจนตอนนี้ดูเวลา
อ่า ครับผม
อ่าอย่าแจ้
เวลาฮะเวลานี้
ไม่ได้ยืมใครมานะ
ห้าโมงฮะ
นาฬิกาไม่ได้ยืมใครมานะ
โอเคครับช่างหัวมันนะฮะเป็นว่าตอนนี้ <laughs> ห้าโมงกว่าแล้วนะฮะเราเพิ่งมาถึงสถานที่แบบว่าเพิ่งมาถึงเลยนะจริง
จริง
ถึงมาถึงเลย
เราเพิ่งแบบก้าวเท้าลงดินมาปุ๊บ
เปิดประตูเปิดประตูปุ๊บตีนเหยียบปั๊บ
เราเปิดแคมป์เลย
นี่ชุดนี้
เอ้ยเราเปิดคลิปเลยเราไม่ทำอะไรละ
ใช่ถูกต้องมาถึงมาถึงเราทำงานก่อนเลย
อันนี้จริง
คือเราตั้งใจทำงานไม่มีไปเล่นไปเดินเล่นเดินเราเดินงานอย่างเดียวเราไม่มีเดินเล่น
ไม่มีแต่อย่างอื่น ถูกต้องไม่มีเดินเล่น
เราจะไม่มีการแบบว่าลงน้ำเด็ดขาดเพราะว่าวันนี้เราตั้งอาทิตย์นี้
ไม่มี ไม่มีวันนี้ไม่มีการเล่นน้ำ
มาทัวร์นี้มาทำงาน
วันนี้ไม่มีการเล่นน้ำ
ฮะ
ทำงานจริงๆ
อันนี้จริง
ใช่
เตรียมตัวทำงานแต่งตัวมาทำงานอย่างเดียว
ใช่และอันนี้ ทุกคนจะสงสัยว่าเตรียมตัวทำงานพวกมึงใส่ชูชีพทำไมอันนี้เป็นยูนิฟอร์มบริษัทของเรานะฮะ
ไอ้เหี้ย อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้ยูนิฟอร์มถ้าถ้าสังเกต
ครับผม
staff ข้างหลังอีกสองสามคนเนี่ยก็ใส่เหมือนกันนะแต่เราจะไม่
ไม่เล่นน้ำ
tag ให้ดูนะ
ไอ้มึงหลอกกูอ่ะบอกกูกูเล่นน้ำอ่ะ
เทลอ่ะ
มึงหลอกกูเล่นน้ำอ่ะ
นี่คือยูนิฟอร์มทำงานเรา
ใช่
อ๋อแล้วเมื่อกี้มึงบอกว่าจะเล่นน้ำ
ใครเล่นน้ำ
อ๋อ ใครบอกกูเล่นน้ำเมื่อกี้เขาบอกกูเล่นน้ำไม่ใส่ชูชีพ
วันนี้เรามาทำอะไรเรามาทำอะไร
วันนี้เรามาทำงานเรามาตั้ง
ชูชีพ
เออ
แคมป์เรามา
อืม
เรามาปะ
ทำเรียลิตี้
ฮะว่าอะไร
วาไรตี้
วาไรตี้วาไรตี้
วาไรตี้ครับครับ
โอเคก็ ไม่มีอะไรหรอกก็รู้ว่าพวกกูตอแหลไอ้เหี้ย
ใช่
ไอ้เหี้ยวงอะ
ไม่มีอะไรตั้งแต่แรกเลย
จริง
เอาเป็นว่าวงการมายาอย่าไปเชื่ออะไรแม่งมากอย่ามาเชื่อพวกกูด้วยไอ้เหี้ย
อืม
ไม่เชื่อตั้งแต่ใส่ชุดเลยเฮีย
ถ้าไม่ชอบก็ดูช่องกูก่อนนะดูช่องพวกเราก่อน
ดูก่อนขอร้องละ
ขอร้องดูพวกเราก่อน
ดูก่อน
แต่กูไม่ชอบอะ ไม่ชอบเสื้อตัวเนี้ย
โอเคก็อยู่ที่โกแคมป์รีสอร์ทนะก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันและหลังจากนี้พวกเราจะทำอะไรก็อย่าลืม
โอเค
ติดตาม ตอนต่อไป
ใช่มี
นี่ไอ้มึงชอบปล่อย
ได้
เรามีกิจกรรมอีกเยอะ
เซอร์กูอ่ะไอ้สัส
วันนี้เรามี
มึงคุยเลยเหี้ย
เดี๋ยว เมื่อกี้มันบอกกูปล่อยเซอร์มัน
มันไม่ชอบไง
กูพูดอยู่
ปล่อยเซอร์กูอ่ะ
เอาเมื่อกี้เอาพูดอะไรพูดอะไร
โอเคครับผมไม่ได้เราไปทำกิจกรรมกันเลยครับเย้
โอเคเดี๋ยว
ไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยเราไปทางนี้ด้วย
จะเป็นจะเป็นเออเป็น
ไปทางนู้นดีกว่า
ปล่อยเซอร์กูอ่ะ
อันนี้หนักแล้ว
เห็นไหมเขาปล่อยเซอร์ผมอะ
ไปเยอะนะปีเนี้ย
เฮ้ฮะเฮ้ฮะเฮ้ฮะ
เดี๋ยวกัน
เมื่อไหร่มันจะไปกันจริงๆวะ
ไปกัน
ไม่เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยกรรมการยังไม่ปล่อยเลย ก็สวัสดีครับ เราเพิ่งมาถึงกันสดๆเลยครับเพิ่งลงจากรถมาเลยเราเพิ่งลงจากรถกันมาแล้วมาที่นี่เลยคุณผู้ชม ไม่มีการเล่น
จะโดนเลนกูไม่ได้เหี้ย
เดี๋ยว โดดไปดิ
ไม่ได้ อ้าวเดี๋ยวโดนนะ
โดนเลยโดนเลยเดี๋ยวหลบเองเช็ดได้เช็ดทันอยู่เช็ดแป๊บเดียว
ลึกปะ
ลึก
เฮ้ยเดี๋ยวกูโดดต่อนะ
ไปเลยโดดดิ
ไป
ไม่กูดันไอ้ภูมิมาละ
อามถ่ายยัง
เฮ้ยช่วยเบสมาเล่นดิ
อามถ่ายอยู่เปล่า
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ไปดิ
ไปดิ
การที่เราจะโดดน้ำถูกวิธีนะ
เบสเล่นน้ำ
เราต้อง เราต้องจ้องจุดหมายที่เราจะไปนะครับ
เบส
ครับ
แล้วเราก็มองนั้น เราก็นั่งเล็งนะ นั่งเล็งนะ
เมื่อกี้กูเห็นอะไร กูเห็นตูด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 ใช่ไหม
เหี้ยอะไรเนี่ย
เรานั่งเล็งเล็งจุดหมายของเราไปนะ เล็งก่อนเล็งนี่ฮะเห็นไหมฮะเพื่อนผมกำลังว่ายน้ำกลับมานะฮะ
มีปลา มีปลาปลาบึกปลาบึกปลาบึก
มาเพื่อนเราเอ้ยนี่ให้อาหารปลาฮะ
ปลาบึกเฮ้ยเหี้ยอะไรมาดิโอ้ โอ้ยเหี้ยหลอนเลยสัส
ว่าจะเปิดรายการเลยแล้ว เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เกาเอง นี่ก็ มาอยู่กับความสนุกของพวกเรานะครับ เดี๋ยวเรา ยังมีกิจกรรมอีกมากมาย
แอบสแอบ
คืนนี้
spoil หน่อยได้ไหมว่ากิจกรรมคืออะไร
คืนนี้เรามีอะไร
คืนนี้มีแบบว่า Cooking Battle
Cooking Battle เลยเหรอ
อ่า
ทำอาหารเลยเหรอ
ก็ก็เดี๋ยวดู
แล้วดูหน้าดิ เฮียกระโดดน้ำก็ยังจะตายอยู่เลย แล้วไปทำอาหารจะรอดเหรอ
ก็คือวันนี้คือเมนูเนี่ยสุดพิเศษ
สูตรพิเศษด้วย
เออแล้วก็คือสูตรพิเศษด้วย
ฮะแบบว่าไม่เคยกินที่ไหนเลย
จริง
ที่นี่ที่แรก
อืมเพราะว่าคนปรุงเป็น มีคนเดียว
แล้วคนทำก็ไม่เคยทำที่ไหนด้วยที่นี่ที่แรก
ใช่ คนทำไม่เคยทำด้วย
ครับผม อันนี้ก็ เป็นสัตว์ทะเลชนิดหนึ่ง ที่แบบว่า
อันนี้อันนี้น้ำจืดน้ำเค็มมันตัวนี้สัตว์ทะเลแต่ว่าอยู่อยู่น้ำทาน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูนี่ปิงปิงดู เดี๋ยวดูเดี๋ยวมันจะสนใจกูไหม เชี่ย ไม่ใช่ปิงเหรอไอ้ยาวไอ้ตกไอ้เชี่ยชิบหายไอ้เชี่ยขึ้นเร็ว
อะไร
เฮ้ย เหี้ยมึงต้องขึ้นกันแล้วเพื่อน มันไม่ใช่เล่นๆเลย
อะไรวะ
โอ้ยจริงไหมไอ้เหี้ยกูตกใจเลยสัส
ไม่เลยไอ้เหี้ย
ไม่รู้จะโฟกัสเหี้ยอะไรก่อนเลย
ตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย เอาดีปิงเหรอ
ดูไอ้บอสโดนน้ำแล้วแก่เลยอ่ะ
แก่เลยเหรอ
เออ
ปิงเหรอ
คือคือคนเนี้ยอายุยี่อันนี้คนเนี้ยแก่เขาแก่แล้วอายุสามสิบเจ็ดแล้วนะครับ
ไม่จริงมันไม่จริง
สามสิบเจ็ดไอ้เหี้ยเนี่ยสามสิบเจ็ดอันนี้ไม่ได้มากับเรานะแต่ว่าก็คือแบบว่าอยู่บ้านไม่มีคนเล่นด้วยนี่เขาไม่ได้มากับเรานะครับคือเขาอยู่บ้านเขาไม่มีใครเล่นด้วยเขาก็แบบ
เหงาเหงาอ่ะ
อ่าติด อ่า แบบติดติดกับเรามาคือผมก็ไม่รู้เขาติดอยู่ในล้ออะไร เขาแบบแอบซ่อนตัวอยู่ในล้ออะไรแล้วก็มาถึงนี่แล้วอยู่ๆก็ลงมาช่วยยกของว่าเอาคุณเป็นใครเนี่ย ผมก็ตกใจเขาบอกไม่สนใจเลยวิ่งลงน้ำโดดน้ำเล่นคนเดียว บอกร้อน นี่กำลังตีสนิทอ่ะ กำลังตีสนิทกับแบบพวกเพื่อนผม เนียนนะเนียนนะ เนียนไหม คุณเนียนไหมล่ะ เนี่ยเลย ทำไมงูไม่ไปเล่นน้ำวะ งูมานั่งพันอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย
ใคร
ก็เดี๋ยวรอเจอกันคืนนี้ครับผมว่ามีกิจกรรมอะไร เห็นบอกว่าเดี๋ยวมีการแข่งขันนะ ทำอาหารเดี๋ยวมาดูว่าพวกผมจะทำอาหารอะไร ให้พวกคุณดูแล้วก็ ก็ไม่รู้ว่ากินได้หรือกินไม่ได้ก็ อดทนดูกันหน่อยแล้วกัน นะ นี่เราลงทุนมาไกลถึงนี่ไปไหนเราเฮ้ยจะพูดไม่จบเลย เดี๋ยวเราก็แบบลงทุนกันมาที่นี่แล้วก็แบบมาคอยดูกันว่าแบบมันจะมีความสนุกอะไรรออยู่นะครับอ่า ครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไป
เสียงเนี่ยชาร์จไปแล้วลองลดเสียงได้ปะ
นี่เฮ้ยลาแบบเท่ๆ เจอกันครับคุณผู้ชม
ก็ตอนนี้นะครับ จริงๆไม่ คนจะอาจจะเห็นว่าแบบบรรยากาศดูไม่มีใครเลยไม่ไม่ใช่สถานที่ไม่ดีนะสถานที่ดีมากบรรยากาศดีสุดๆแต่แค่ช่วงนี้ที่เรามาเป็น low season ครับวันนี้มันวันที่
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด เมษายนเป็น
เมษา
low season คนเขาไม่ค่อยเที่ยวกันแต่บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากแล้วก็พี่ๆน่ารักนะพี่ๆที่ดูแลเขา บริการเราอย่างดี
บอกชื่อชื่อที่พักอีกทีครับ
โกแคมป์รีสอร์ทครับผม
อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่จังหวัดนครนายกนะฮะ
อืม
เลย เลยแมคโครแถวแถวตรงที่ เขาเรียกอะไรนะแถวแถว เขื่อนอะไรนะเขื่อนที่เราผ่านมา
จำชื่อไม่ได้อะที่มันเป็น
เขื่อนคุณอสอ
อืมน่าจะคุณอสอ
ใช่ เขื่อนคุณอสอ เลยเขื่อนนั้นมาก็เจอแมคโครขับมาประมาณ แปดเก้า กิโลแล้วก็จะเจอ โกแคมป์รีสอร์ท นะฮะ
ก็
ก็ ก็เหนื่อย
เออเราแยกย้ายกันพักผ่อนก่อนที่เราจะมาเข้าอีกช่วงหนึ่ง
เจอกัน ใช่เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นมีอะไรเซอร์ไพรส์ไม่มีหรอกจริงๆพูดให้ดูเวอร์ไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูตอนเย็นเจอกันครับ
บอกในคลิปอะ
เอาอันนั้นไปใช้ได้อะไปเอาไปใช้ได้ มึงเป็นใครครับเนี่ย โยนเหี้ยอะไรกูอยู่ข้างบนก็ปลอดภัยอยู่แล้ว เอาเดี๋ยวนี่นี่นี่ผมไปนี่ไปแล้วช่วงไงช่วงนี้เอาไปใช้ได้แล้ว ไปส่งถึงช่วงกลางคืน
เฮ้ยมึงนั่งเฉยๆไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูพูดไม่จบสักทีเหี้ย
นี่เราจะมาตีกลางกับหลังให้ดูนะ เริ่มเลย สาม
ไม่ใช่ละเอาเอาไม่ใช่ละเอา
สอง หนึ่ง
เห็นเหรอเห็นเหรอ เห็นนะ เห็นนะ
ท่าสวยไหมครับ
สวัสดีครับทุกคน
ปิดหน้าต่างด้วยเว้ย
เดี๋ยววันนี้ผมจะเตรียมการกลับหลังให้ดูนะครับ
ไอเบลตูดโพ
แบบว่าเป็นสไตล์แบบว่าทีมชาติเขาแบบว่าประกวดเอ่อท่าทางกัน
เฮ้ยผมผมเป็นโค้ชผมเป็นโค้ชฝึกสอน
อ๋ออันนี้เป็นเป็นโค้ช จัดไปนะ
อ่า
เดี๋ยวนับสามสองหนึ่งโยนเลยนะ
เฮ้ยทุกคนนี่อ่ะ
สามสองหนึ่งโยนเลยนะแบบยกขากู
ทุกคนนี่อาจจะคิดว่าการ การ backflip เป็นเรื่องที่ยาก
อ่า
แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ
backflip เป็นเรื่องง่ายนิดเดียว
การแบบว่า beginner ก็ทำได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
อันดับแรกปิดจมูกก่อนกันน้ำเข้าจมูก
นะครับ
ครับผมอันดับที่สอง
กันน้ำเข้าจมูกและกันน้ำเข้าจมูกและเข้าสู่หัวใจ
อันนี้คือ
ครับผม อะไร
อันนี้ขา
นั่นมันพิษไอ้สัตว์
นี่งูกัด
สองข้าง ถ้ามีผู้เชี่ยวชาญดูแลผู้เชี่ยวชาญก็จะทำแบบนี้นะครับผม
ครับผม
ขาสองข้างทำแบบนี้นะฮะยึดติดกัน
ให้สัญญาณด้วยนะครับ
ครับผมนะฮะ สามสอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ไป เปิดตูดฟรีเลยเนี่ย
ไม่เห็น
เช็คดูตูดได้ป่ะเช็คตูดก่อนตูดได้ป่ะ
แปดองศา
ตูดได้อยู่
ไม่เอา ไม่เอา
ได้อะได้อยู่อะ
เอาเหมือนไอ้มอนเอาเหมือนไอ้มอนเลย
ไอ้เหี้ยหมอก็จังไรเกิน
มันเปิดเต็มตูดอะ
เอายัง
อ้าว dead air เฉย
เอาเร็ว
เรือจมแล้วเพื่อน
รอ กูรอนานแล้วเนี่ย
เฮ้ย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 ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยไม่ได้ตูดแล้วไม่ได้โชว์ตูดแล้วเฮีย ไม่ได้โชว์ตูดแล้วขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นสิขึ้น
โอ้ย เหี้ยตะคริวกิน
เฮ้ยทำคลิปแยกว่าวิธีเอาตัวรอดเมื่อตะคริวกินในน้ำเฮีย ลงแยกแม่งเลยสัส
โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเหี้ยพอพอพอ
ตูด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 
พอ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 เหี้ยอะไรไม่ไหวแล้ว
ตูดตูดตูด ตูดตูดเฮ้ยเฮ้ยมันบอกตะคริวกินไอ้เหี้ย ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น
ไอ้บอส
พี่ต้องกว้าง
มึงกูไหวมันดึงขึ้นดึงมันขึ้นก่อน
เหี้ยอะไรเนี่ย
ดึงมันขึ้นก่อนตะคริวกินไอ้เหี้ย
เหี้ยขากูเป็นตะคริว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
แล้วมันมีตัวชื่อคือตายแล้วเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ ย
โอ้ย
เฮ้ย ซี พี อาร์ ซี พี อาร์ เฮีย
เหี้ยแม่งโคตรมึนเลยวะ
ตอนแรกกูก็กะจะไปช่วยนะแต่ตอนนี้กูไม่ช่วยละ
โอ้โหอาการหนัก โอ้ย
เฮียเอ้ยมีแต่อ้วกไอ้ภูมิในน้ำเฮีย
หนี
เรามาทำอะไรที่นี่วะ
เฮ้ย
เหี้ยเปลืองตัวเปลืองตูดด้วยเนี่ย
Emergency มาแล้ว ลงลงไปอยู่ในนี้
เฮ้ยส่งส่งเรือชูชีพออกมา
Emergency call
โอ้โหไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
ภูมิไม่รู้ อันไหนจริงอันไหนปลอมเนี่ยไอ้ภูมิลงมาอยู่ในห่วงยางกูจะเอามึงขึ้นฝั่ง
มึงยังไงให้กูลงมาเปิด
เร็ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ช่วยกูนั่งขับอยู่หมดไอ้เหี้ย
โอ้โห น่าสงสารว่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปไหนวะไอ้เหี้ย
หัวจะปวดวะ โอ้โหแล้วก็อ้วก น่วงตั้งแต่แรกๆลงแรกๆแม่งก็ไม่ขึ้นสักที
ห่วยเอ้ยสัตว์
มึงก็กั้นไว้สิ
ไหวไหมนะ
เร็วอ่ะ
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะฮะเมื่อเรากำลังจะออกไปซื้อของถ่ายคลิปกำลังกลับมาพายุเข้านะมองไปทางข้างหน้าครับเราแทบไม่เห็นอะไรเลยนะคุณผู้ชมและเมื่อกี้ฮะเกิดเหตุการณ์ที่ค่อนข้างเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
สายไฟเหรอ
เฮ้ยสายไฟเหี้ย
ไอ้เหี้ย ตกใจตกใจจริงยัดแม่
เมื่อกี้รอดจากต้นไม้มาไอ้เหี้ย
แต่ว่าเมื่อกี้ตกใจจริงฮะพอเห็นว่าเป็นสายไฟนะฮะ แต่ว่าคือประเด็นเนี่ยเอาเข้าเข้าสาระไอ้เหี้ย
เฮ้ยถนน
คือพวกกูกำลังจะถ่ายคลิปกัน แล้วไอ้เหี้ยพายุเข้าเฉยแล้วคือ ถ้าเมื่อกี้ถ้าเมื่อเมื่อกี้เราหยิบกล้องมาถ่ายไม่ทันคือแบบว่าพายุหนักมากแบบว่า ต้นไม้ลูกกิ่งไม้ร่วงต้นไอ้ต้นกล้วยหักกับถังขยะปลิว
แม่งร่วงมาตรงหน้าเลย
เออแล้วไม่ประเด็นคือต้นไม้แม่งร่วงต่อหน้าเลยเว้ยไอ้เหี้ย
ดีนะแม่งกิ่งเล็ก
ไอ้แม่งหนักจริงว่ะ
เอาคุยกับพี่หน่อยคุยกับพี่หน่อย
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา โอ้
หนักจริงพายุเข้าอ่ะ
แบบพายุเข้าอ่ะแบบทรงพายุเข้าเลยอ่ะ ทีนี้คืออย่างหนักเลยนะ
นี่ผมเห็นไดโนเสาร์บินเลยตัวนี้
ไอ้ดูเหมือนว่าลมนี่เริ่มจะเบาบางลงแล้ว ลมน่าจะ
หวยตัด
ความแรงของลมน่าจะเบาลงแล้ว
ไม่รู้เลยกองตก
แต่มันก็คิดว่าฝนตกธรรมดา
ชีวิตคนกลางเต็นท์ดูดิ
แล้วคนเขาเพิ่งมากางกันเต็มเละ
ร้อนที่อะไรอ่ะ ดีนะเรามาเมื่อวานอ่ะ
พูดได้เลยว่าหนักมาก
ดีนะเมื่อวานไม่ตกไปเนี่ย
มองอะไรแทบไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถึงแคมป์แบบว่า
แล้วกูไม่มีกางเกง
แบบว่าเอาไงค่อยว่ากันเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยกัน เกิดอะไรขึ้นบ้าง
กราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะฮะ เสียงอาจจะแปลกๆเพราะว่า ไม่มีไมค์แล้ว
หนาวเลย
ตัว receive ไมค์พังมาแล้ว นี่เราพามาดูตัว receive ไมค์ นี่คืออุปกรณ์ที่เราใช้รับเสียงจากไมค์นะฮะโดยเสียบตัวนี้เป็นตัว ตัวรับสัญญาณและนี่เป็น receive นะฮะแล้วก็ในสภาพตอนนี้ นะฮะคุณผู้ชม
นิ่งเลย
ไปแล้วนะฮะน้องไปแล้ว โอเค
น้องไปอยู่โลกหน้า
ประเด็นคือเราเนี่ย ครับผมไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เรา
ประเด็นคือพวกเราจะออกไปซื้อของจะมาถ่ายคลิป เลยไปแมคโคร เฮียไปแมคโครเสร็จไอสัตว์อยากได้รถแมคโครเลยตอนนี้ไอ้เฮียมาถมที่กัน <coughs> พายุเข้าครับอยู่ดีก็พายุเข้า นะฮะตรงเต็นท์กระจุยกระจายหมดสี่เต็นท์เนี่ยปลิวไปแล้ว ไม่โม้จริงๆพังไปเต็นท์เดียว
ไม่พัง
ไม่พังด้วยก็ดีละ
เป็นพับ
ก็ เดี๋ยวปุ๊บเราจะแบ่งฟุตตรงนี้ชุบโอเคถ้าอาจารย์นุ้ยได้ดูตรงนี้ แล้วสงสัยว่าทำไมเราจะส่งงานล่าช้านะก็ต้องขออภัยด้วย เกิดเหตุการณ์สุดวิสัย พายุเข้า ว่าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะเพราะจริงๆถึงว่าไอ้ตัวน้อยนี่จะพังแล้วแต่ก็ช่างแม่งมัน
น่าจะทำใจครับ
ทำใจไปก่อนเออก็จริง เดี๋ยวรอพายุ หรือฝนหยุดก่อนเดี๋ยวเราไปกางตรงกลางเต็นท์กันใหม่แล้วเดี๋ยว จะมาคัดคลิปให้ดูต่อแน่นอนไม่ต้องห่วง เราไม่ทิ้งทุกคนไปไหน เพราะตอนนี้ไม่มีใครเหมือนกันที่จะทิ้งเรา
ซิวนี่ไม่ต้องซอยฮะไม่ต้องซอยซิวไม่ต้องซอยไอ้ซ่าซื้อมาม่ากูดิ
ก็ไปเรื่องอื่น
ไม่เอา
อะไร กูเล่นไปสี่ห้ามุกกูเล่นไปเป็นสิบไอ้เหี้ยมึงฮะ
อร่อยปะ
มะเขือเทศรสชาติ อร่อย